สวัสดีครับทุกคนพบกับช่อง X2O ก็คือเราได้ทำการเปลี่ยนชื่อช่องใหม่ทุกคนปีใหม่ชื่อช่องใหม่ เพราะว่าชื่อช่องเดิมอ่ะมันค่อนข้างซ้ำกับคนเยอะแล้วมันหายากมากเพื่อที่จะแบบว่าได้หาชื่อช่องเราได้ง่ายขึ้นทุกคนก็เลยกลายเป็นชื่อช่อง X2O มีท่าด้วยทุกคนแล้วก็มีฉากหลังใหม่เป็นไฟขึ้นมา production ก็แล้วก็แก๊กมาก แต่วันนี้เราจะมา react เพลงใหม่ของวง ITZY ก็คือเพลงที่ชื่อว่า Mister Vampire ซึ่งมันปล่อยมาสักพักแล้วทุกคนแต่เราอะปีใหม่ขี้เกียจอะขอเวลาขี้เกียจแป๊บนึงแล้วเดี๋ยวหลังจากนี้จะจริงจังจะลงคลิป YouTube ทุกวันละ <laughs> มาคอยดูกันว่าเราจะทำได้ไหม เรามาเริ่มดูกันเลยดีกว่าว่าเพลงนี้มันจะปังไหมกับ Mister Vampire อืม
아주 상쾌하게 번쩍 잠에서 깬 기분
อืม
기지개를 켜며 발을 내디뎌 난 찾은 걸까 true love 분명히 멋진 날이 될 것 같은 걸 이건 사랑일까
เพลงดูแบบเสียงร้องดูเบาๆอ่ะแต่เพลงดูดัง
우 린 영 원히 영원 할까 Yeah 난 느낌이 와 난 좀 뭔가 다른 듯해 하얗고 예쁜 티
อืม
점점 더 달콤해진 my blood 새들처럼 뛰는 heartbeat Bite me, bite you,
เอ็ม วี ดูน่ารักดีนะ
boom boom.
연애 세포 모조리 묻혀 있었어 땅속 깊숙이. 에이 하긴 사랑 그따위 피곤했어 너를 만날 때까진.
어서 나를 깨물어봐 Mister Vampire 하나하나 깨물어봐 Mister Vampire The we're is made in heaven 우린 너무 잘 어울려 Mister Vampire.
수줍은 그 face 용기 내 be brave 이대로 날 놓 치면 미치 게
อืม แต่เอ็ม วีเหมือนถ่ายแบบ
한다.
ในสตู อย่างเดียวเลยอะ
Don't you know you have a superpower 걱정 많아도 너와 함께 하고 싶어.
ตั้งแต่ Born to Be ละ
내 맘을 힐껏 봐 심플하고 어렵지 않거 든
สีผมสีส้มนี้สวยมากอะ
나의 맘을 맞춰봐 이미 힌트 는 뭐 충 분한 것 같 아
เคยอยากย้อมอยู่นะแต่ว่าผมเสีย
하얗고 예쁜 티 점점 더 달콤해진 my blood 새들처럼 뛰는 heartbeat
Bite me, bite you, boom boom.
연애 세포 모조리 묻혀 있었어 땅속 깊숙이 에이 하긴 사랑 그따위 피곤했어 너를 만날 때까지
어서 나를 깨물어봐 Mister Vampire 하나하나 깨물어봐 Mister Vampire
Yeah.
그 위험이 made in heaven 우린 너무 잘 어울려 Mister Vampire.
คือแบบดนตรีมันตีกันไปหมดเลยอะเท่าที่ฟังตอนเนี้ย
같이 춤 을 출 까 창 백한 피부 가 햇살에 그을리도록 구릿빛 눈부시도록 느껴봐 이 순간이 떨림 끌려 참을 수 없어 좀
อืมสวยมาก
처 럼 야야 이 맞춰 for the first time. 우린 바보처럼 사랑밖에 몰라.
연애 세포 모조리 묻혀 있었어 땅속 깊숙이. 에이, 하긴 사랑 그따위 피곤했어 너를 만날 때까지.
너를 절대 놓치지 마 Mister Vampire. 사람들에게 물어봐 Mister Vampire. 그 위험이 made in heaven. 내가 제일 어울려 넌 Mister Vampire.
ก็ดูจบไปแล้วทุกคนกับเพลง Mister Vampire ของ อิทจี นะทุกคน และวันนี้วันที่เราอัดเนี่ยก็คือวันที่เขาจะปล่อยเพลงใหม่ก็คือ Untouchable เดี๋ยวเราก็จะดูต่อกันเลย ค่อนข้างผิดหวัง พูดตรงๆผิดหวัง เอ็ม วี คือไม่มีอะไรเลยแบบถ่ายอยู่ในสตูมีใช้กราฟิก ซี จี นู่นนี่นั่น แต่ว่าพอเข้าใจได้ว่ามันเป็นเพลงที่ไม่ใช่เพลง title เนาะ และผิดหวังอีกหนึ่งก็คือเรื่องของเพลง คือไม่ติดหูอะไรเลย เพลงดนตรีคือเราฟังอะใส่หูฟังฟังใช่ปะ ตีกันหนักมากแบบก่อนจะถึงท่อนฮุกอะคือท่อนฮุกอะฟังรู้เรื่องนะว่าร้องว่าอะไร แต่ก่อนหน้านั้นอะคือฟังไม่รู้เรื่องเลย แล้วไม่แบบติดหูไม่อะไรเลยแบบเขาเรียกว่าอะไรดนตรีมันหนัก แต่ว่ามันไม่ได้แบบว่าติดหูอะอย่างน้อยคือคำร้องไม่ติดหูเข้าใจได้ เพราะมันเป็นภาษาเกาหลีเราอาจจะฟังไม่รู้เรื่อง แต่อย่างน้อยดนตรีอะมันต้องติดหูคืออันนี้ดนตรีไม่ติดหูอะไรเลย คือมันตีกันไปหมดอะคือเสียงดนตรีมันจะมีเสียงหลายเสียงใช่ปะเสียงหนึ่งก็ดัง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 เหมือนแบบยัดยัดยัดมาแล้วแบบไม่มีความแบบหนักเบาอะแล้วพอท่อนฮุกก็คือแบบ drop ลงแบบวึบลงแล้วก็เบาเลย แล้วพอท่อนอื่นก็ขึ้นมาอีก แล้วก็ดัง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 แล้วคือแบบ มันฟังไม่รู้เรื่อง แล้วมันฟังไม่ติดหูเลย คือเพลงเนี้ยควรจะปล่อยเป็นเพลงแรกก่อน Born to Be ด้วยซ้ำคือ Born to Be ยังดีกว่านี้อีกอะ คือ Born to Be ดีกว่ามากพูดตรงๆเพลงนี้คือแอบผิดหวังตรงๆแบบไม่ได้เลยอะคือจริงๆเพลงเนี้ยควรที่จะปล่อยเป็นเพลงแรกแบบเข้าใจปะคือเหมือนแบบเพลงแรกมันขึ้นแบบเนี้ยแล้วเพลงนี้คือตกเลยนะไม่ใช่แบบนิ่งนะคือตกอะสำหรับเราคือแบบตกลงอะเดี๋ยวต้องดู Untouchable ว่าแบบ จะโอเคไหมแต่คือส่วนตัวก็ ไม่ได้ จะอะไรขนาดนั้นกับเพลงนี้เพราะว่ามันไม่ใช่เพลง title คือก็แอบผิดหวังแต่ว่า ไม่เสียใจอะรอ Untouchable ขอปังๆขอแบบไม่อยู่ในสตูขอแบบไม่อยู่ในกล่องอะเข้าใจว่ามันแบบก็คือเลขของเรานะทุกคนจะบอกก่อนหลังจากนี้ปีใหม่เราก็ต้องมีอะไรใหม่เราจะให้คะแนนเป็นแบบว่าห้า ห้าแบบ แบบที่หนึ่งก็คือฟังครั้งเดียวฟังครั้งเดียวในที่นี้หมายถึงว่าฟังครั้งเดียวแล้วจะไม่ฟังอีกแล้ว คือบ่ได้ อย่างเพลงนี้คือเราจะฟังครั้งเดียวแล้วก็ไม่ฟังอีกแล้วสองก็คือฟังซ้ำก็คือ ฟังซ้ำในที่นี้ก็หมายถึงว่าเออเพลงมันโอเค เพลงมันดีเนี่ยขอฟังซ้ำอีกหน่อย หรือว่าแบบเออเพลงนี้จะฟังซ้ำแน่นอนแบบฟังซ้ำเรื่อยๆวนๆอะไรแบบนี้ให้มันติดหู และสามก็คือเปิดวนไป ก็คือชอบแต่ว่าชอบติดหูดีก็คือจะเปิดวนไปซ้ำๆฟังฟังซ้ำๆไปเลย แล้วก็อันที่สี่ก็คือกด save เข้า playlist จะ save เข้าไปเลยแล้วก็ฟังซ้ำเปิดฟังวนไปช่วงนี้ก็คือจะฟังแต่เพลงนี้อะไรแบบเนี้ยประมาณนั้นและอันที่ห้าก็คือเพลง of the year ให้ไปเลยที่สุดแห่งปี คือไม่รู้จะฟังกี่เพลงเถอะแต่ว่าอันที่ห้าเนี่ยก็คือให้ไปเลยเพลงที่สุดแห่งปี ก็จะมีประมาณนี้ซึ่งเพลงนี้ก็คือให้ไปที่หนึ่งทุกคนก็คือไม่ฟังซ้ำนะ คือไม่ได้ว่าศิลปินนะ เอาบอกตรงๆ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ แล้วก็เจอกันคลิปหน้าอันอาจจะเป็น untouchable เลย